มามีกับ CHOPARD เป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์ CHOPARD นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ได้ยินชื่อเสียงของทาง CHOPARD มานานมากๆแล้วครับผมแล้วก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มากๆและติดเป็นแบบแบรนด์ luxury อันดับต้นๆของโลกเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาร่วมงานด้วยครับ
สนใจเอาอะไรติดไม้ติดมือไปไหมคะ
เล็งไว้ยังเล็งไว้ยัง
ตะกี้ ตะกี้เห็นสร้อยที่พี่แอฟใส่แล้ว
อ่า
เอาสิ
เล็งตรงนี้ไว้เหรอ
เราเราก็แอบแอบแอบถามถามพี่ทีมงานข้างในว่า
มูลค่า
ที่ที่พี่แอฟใส่เนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
อ่า
เออ
เป็นไง
พอทราบราคา
เขาบอก
บ้างคะ
แล้ว
เราก็เลยตัดสินใจ
เราก็เลยจะ
แล้วก็
ว่า
หิ้วกลับบ้านเลย
เลยซื้อ
เออหลังจากฟังก็คิดว่าขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่แอฟใส่ก็สามสิบ
ซื้อเลย
เออ
สามสิบบาท
เออ
เอาละเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละครับผม
เก็บตังค์นี้ตั้งใจซื้อให้คุณแม่ใช่ไหม
คือรัก
ก็ถ้าถ้าซื้อให้ก็คงซื้อให้คุณแม่แล้วเพราะของมีมูลค่าค่อนข้างเยอะ
แพงสูง
มากๆครับ
แต่เรียกว่า luxury แล้วก็สวยมาก
ถูกต้องครับผม
ครับ
ๆแต่ก็คือเรียกว่าสามารถมาเยี่ยมชมกันได้เนาะ
อ่ะฝาก
ใช่ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมาแถวสยามพารากอนนะครับผมก็สามารถแวะมาชมช็อปของทาง CHOPARD ได้นะครับผมเปิดแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผม
ครับ
อ่าล่าสุดเพลงเพลงของครับที่ไปติดดังติดชาร์ตที่
ใช่ติดชาร์ตที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ญี่ปุ่นด้วยอ่าเรารู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อใช่ครับผมก็สำหรับเพลง All I Ever Wanted นะครับผมเป็น Ballistic Boy นะครับผม featuring กับตัวผมนะครับนั่นก็ เหมือนกับพี่ๆแฟนคลับที่ญี่ปุ่นเขาก็ให้ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีแหละครับผมทำให้ตัวเพลง All I Ever Wanted เนี่ยได้ติดชาร์ต Oricon ที่ทางญี่ปุ่นด้วยครับผม Oricon นี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นชาร์ตที่อันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลย
แล้วมีการได้คุยกับทางวงบ้างไหมคะถึงแบบเออความสำเร็จ
ใช่ครับ
เออว่าความสำเร็จของเพลงนี้
ของเพลงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับก็มีมีคุยกับพี่ก๊อฟซะส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าพูดจริงๆคือพี่ก๊อฟเขาก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือแทบจะหัวเรือหลักในในโปรเจกต์นี้เลยครับผมเราก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟบอกโอ้ยมึงแม่งสุดยอดว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราเราก็ดีใจดีใจกับพี่ก๊อฟด้วยแล้วก็ดีใจตัวเองแล้วก็ดีใจกับทาง Ballistic Boy ด้วยครับ
อ่าจริงๆแสดงว่าตอนแรกที่ทำไม่ได้คาดหวังเลยใช่ไหมว่ามันจะแรงมัน
ครับ เออว่ามันจะดัง
ไม่เลยครับผมตอนแรกคือที่เราไปทำเนี่ยคือเราอยากจะมีโอกาสได้
จะปังมันจะขนาดนี้เออ
ได้ทำอะไรใหม่ๆมากกว่าครับผมเพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยก็ไม่เคยทำเพลงที่ร่วมกับศิลปินที่เป็นศิลปินชาวต่างชาติเลยครับผมพอมีโปรเจกต์นี้เข้ามาเราก็อยากจะลองทำดูแต่กลายเป็นว่าโปรเจกต์นี้พี่ๆแฟนคลับทุกคนก็คือให้การตอบรับดีมาก
ครับ
อ๋อ
ก็ก็เป็นผลพลอยได้ครับดีใจมากๆครับผม
อย่างนี้มันจะมีโอกาสแบบไปโชว์อะไรที่นู่นเลยไหมเพราะเออเพลงเราก็ติดชาร์ตไปแล้วที่นู่นด้วยที่ญี่ปุ่นด้วยครับครับ
เออ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าครับผม
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้เหมือนเราจะต้องไป
เออต้องไปด้วย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมีไปที่ญี่ปุ่นเดือนหน้าด้วยครับผมก็เดี๋ยวให้รอติดตามกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไง
อันนี้
อ่าที่ไปญี่ปุ่นนี้ไม่เกี่ยวกับเพลงใช่ไหมเป็นเป็นเป็น
ครับ
โปรเจกต์
เอ่อก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผมแต่เป็นงานที่เกี่ยวกับเพลงเหมือนกัน
โปรเจกต์เพลง อ่า อ่
อ๋
อ่า
า
อ
ครับ
นึกว่าจะได้โชว์เอาไปโชว์ในงานนี้เลยไหมอะไรอย่างนี้
แล้วไอ้นี้ เออจะไปโชว์เลย
เออ
อาจจะยังไม่ใช่เพลงนี้ครับผมแต่อาจจะเป็นเพลงอื่นก็เดี๋ยวรอรอติดตามกันก่อนแล้วกันครับผม
อ๋อ ครับ แต่นี้ครับไปกับไบด้วย
ไปกับไป
ใช่ครับ
ไปด้วยเออเป็นมี พร้อมหรือเตรียมทางอะไรไปยังไงบ้างแล้วครับ
เตรียมพร้อมไหมก็เตรียมพร้อมในระดับหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันแหละครับกันกันแหละครับกันแหละครับผม
อ่า
ยิ่งใกล้ยิ่ง ยิ่งใกล้ยิ่งตื่นเต้นไหมคะคุยต้องคุยกับ
เออตื่นเต้นเหรอ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยครับ
ไบร์ททุกวันเลยไหมว่าแบบอุ๊ยเอาอะไรยังไงดี
เออ
เออ
เอาจริงเราเราเราคุยคุยกันมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยไปแล้วแหละครับผมเรื่องโชว์เรื่องอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพูดเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
ต้องโชว์ร่วมกับเพื่อนไหม เออเพราะว่าอ่ะพูดตรงๆหลายคนอยากเห็น
เออ
moment แหละว่าแบบ
ใช่ใช่หลายๆ
ของคู่
เรากับ
คนก็
เพื่อนจะชวนเพื่อนไปโชว์ด้วยกันซะหน่อย
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยากยากมากครับในไทยเรียกว่ายากมากการที่แบบจะได้มาโชว์อะไรรวมกันสักครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนนะครับ
ใช่ โอเคแต่เรียกว่าก็คือเตรียมเตรียมตัวอย่างดีแน่นอน
เตรียมตัวแน่นอนครับผมเตรียมตัวพร้อมมีโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนครับ
เดี๋ยวมีโปรเจกต์วันเกิดใช่ไหมคะที่ลงเพิ่งลงรูปไปอันนี้เป็นยังไงคะเราปีนี้
โปรเจกต์วันเกิดอันอ๋อที่ล่าสุดนี้ใช่ไหมครับผมมันดีฟเหรอครับ
อ่าที่เป็นเหมือนเตะบอล เอ่อที่ที่ลงเป็นโปสเตอร์อะของวันเกิดไหมเตะบอลอะ
เตะบอล
อ๋องานใช่ไหมครับอ่านั่นก็คือเหมือนเป็นงานประจำปีแล้วกันใช้งาน
เตะบอลเตะบอลงาน แบบ
<laughs> คำว่างานประจำปีแล้วกันครับผมเพราะว่าในในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีจัดเอ่อคอนเสิร์ตหรือว่าจัดเป็นไลฟ์อะไรให้พี่ๆแฟนคลับได้มารับชมทุกๆปีอยู่แล้วครับผมในปีนี้เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากคอนเสิร์ตแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการเตะฟุตบอลแทน
คือแฟนคลับต้องมาเตะบอลกับเรา
ไม่ครับผมคือคือเราก็จะจัดแมตช์หนึ่งขึ้นมาครับผมซึ่งเป็นแมตช์ที่คิดว่าทุกๆคนน่าจะรอติดตามมากๆสำหรับแมตช์นี้
แมตช์รวมรวม อาจจะเป็นรวมแบบว่าทัพนักแสดงแก๊งเพื่อนเราหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่นักแสดงก็ได้ครับ
อ่า
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดูก่อนรอดูก่อนดีกว่าครับ
แต่ว่ามีแน่ๆแหละ
มีแน่นอนครับประกาศ เรียบร้อยแล้วผมยังไงก็ต้องมีครับ
รูปรูปแบบมันอะไรยังไงแรงบันดาลใจว่ามันต้องสนามฟุตบอลหรือว่าต้องเตะบอลต้องอะไรงี้กับ
เริ่มจาก
<laughs> คือจริงๆเรามีความฝันอยากจะชวนพี่ๆแฟนคลับมาเตะบอลอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้า
ถามไหมแฟนคลับเตะไปดูแฟนคลับ
ถ้าให้พี่ๆแฟนคลับมาเตะกับเรา มันก็น่าจะดูแบบเป็นการทารุณเกินไปหน่อยครับเพราะว่าเราเราก็เล่นเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอองั้น
อ่าเอ็นดูเอ็นดูเนาะ เราก็ไม่ไม่ยั้งให้แฟนคลับเลยเหรอคะ
อ่ะใช่ก็ให้เขามามีส่วนร่วมโดยการเป็นกองเชียร์แทนแล้วกันครับผมเดี๋ยวเราก็หาทีมที่แบบเล่นกับเราได้อะไรอย่างงี้ได้มามาเตะให้ดูแล้วกันครับผม
แต่ว่าเรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยไหมคะอันนี้บิ๊กแมตช์แน่นอน
ให้เขาให้
ก็สำหรับผมก็ big นะครับแต่สำหรับสำหรับคนอื่นไม่แน่ใจครับแต่สำหรับผมบิ๊กแมตช์ครับ
อ่า
เออถามแฟนๆไหมว่าเขาต้องเตรียมอะไรเพื่อไปดูเราบ้างในการเตะบอลเนี่ย
เตรียมเสียงกรี๊ดถูกไหม
<laughs> วอร์มคอพอครับ
เออ
อ่า
วอร์มคอรออย่างเดียวครับผม
กรี๊ดอย่างเดียวเนาะ
มาเชียร์พอ
ใช่รอกรี๊ดแล้วก็รอมาส่งเสียงให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ
อืม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ